ไม่สำคัญหรอกว่ามันจะจบลงสวยงามไหมนะ แต่ถ้าครั้งหนึ่งเราได้เคยรักใครจนสุดหัวใจแล้วผมว่าเราคุ้มที่เกิดมานะ ลองเต็มที่กับมันดูโดยที่ไม่ต้องคิดว่า อยู่ที่เรา แล้ว วันนี้มีใครเกิดวันนี้ไหมครับ ผมได้ยินมาว่ามีคนชื่อมน คุณมนอยู่ตรงไหน เชิญคุณมนขึ้นมาบนเวทีหน่อยเร็ว ทีมงานครับช่วยรับคุณมนขึ้นมาด้วยครับ เขา เกิดเดือนนี้เหรอ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเยอะกว่า2เนี่ยผมว่าผมต้องถอดกางเกงให้แล้วนะ คือตอนนี้ผมก็ถอดจนไม่รู้ผมจะเหลืออะไรแล้ว ฮะ ผมกลัวมันจะเสื่อมเสียเวทีของเบียร์ลีโอเขานะ คุณมนเชิญนั่งข้างๆผม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. เฮ้เฮ้ ขอเสียงกับมนต์หน่อยแล้ว เขา ผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเขามีแฟนยัง จริงๆไม่รู้ด้วยว่าเขาทำงานอะไรแต่ว่าทุกๆครั้งเขาจะถือป้ายไฟตามผมตลอดถือป้ายคอยถือแม้กระทั่งตอนที่ผมโดนด่า โดนข่าวโดนอะไรก็ตามนะเขาก็คอยถือป้ายให้ผม ผมก็เลยคิดว่าอยากทำอะไรให้เขา ได้เป็นวันเกิดที่ทำให้เขายิ้มได้บ้างขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมร้องด้วยนะ ก่อนจากกันตอนนี้นะครับมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วคุณครับมีอะไรจะพูดกับแฟนๆหน่อยครับ